สูตรการหมักไก่ของคีโตนะคะ เราก็จะไม่ปรุงอะไรมากค่ะ มีพริกไทยดำ เกลือสีชมพู แล้วก็ อันนี้ใส่ไข่ลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าอยากให้มันมีความเปียกเวลาที่เราคลุกกลูเตนมันจะได้เกาะค่ะ ปรุงแค่นี้ค่ะ แล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ 2 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ แล้วเราก็เอามาคลุกแป้งค่ะ ยิ่งแช่นานนะคะ ก็จะยิ่งเข้าเนื้อแล้วก็รสชาติอร่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดู การทอดกันเลยนะคะ อันนี้นะคะคือแป้งวีทกลูเตนนะคะ เราสั่งมาจาก Shopee นะคะ เป็นตัวนี้นะคะ ถุงละประมาณไม่เกิน100อะค่ะ ประมาณ80กว่าบาท เราก็เอาไก่คลุกทีละชิ้นนะคะ แล้วก็ทอดในน้ำมัน น้ำมันเท ประมาณให้พอดีนะคะ ท่วมๆไก่อะค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้ตวงไม่ได้วัดอะไรนะคะ เทกะเอานะคะ ก็ตั้งให้น้ำมันพอร้อนนะคะ ไม่ต้องแรงจัดนะคะ เดี๋ยวไก่จะไหม้ นี่นะคะ วิธีการคลุก เราก็คลุกให้ทั่วๆเขาอะค่ะ ไม่มีอะไรยากค่ะ แล้วก็ พยายามที่จะแบบ ใส่มันลงไปตามซอกตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
พอเราชุบทั่วนะคะ เราก็ต้องเคาะนิดนึงนะคะ แล้วก็นำลงทอดได้เลย ค่อยๆทำแบบนี้นะคะ ทีละชิ้นนะคะ นำไก่ลงทอดนะคะ ค่อยๆทำไปทีละชิ้นนะคะ เพราะว่ากลูเตนเนี่ยมันจะได้ไม่ติดกันด้วย อันนี้ต้องปรับไฟเบาลงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้
พยายามทอดให้สุกนะคะ ชิ้นไหนสุกก่อนก็เอาขึ้นก่อน อันนี้ก็คือที่เราเสร็จแล้ว แล้วก็คลุกผงคีโตวิงแซบเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าทานไหมคะ?